สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม มื้อนี้ มาเว้าเรื่องฟักทองนะครับมื้อนี้ <laughs> บักอื้อนะครับ บักอื้อที่ปลูกไว้นี่ พามาชมนะครับ มัน ติดไวรัสหลายนะครับ เพราะว่าผมปลูกช่วง เดือนเมษายนนะครับ ปลายเดือนเมษา อากาศเขาร้อนแห้งนะครับ เฮ็ดให้ฟักทอง เจริญเติบโตช้านะครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนนี่อากาศร้อนเขาสิ ร้อนฮัดนะครับร้อนแห้งหลายฟักทองขึ้นบ่ได้นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ พวกแมงมีขาวนะครับ แมงมีขาวเพลี้ยไฟเข้ามารบกวนนะครับเพราะว่า ใกล้ๆที่ผมปลูกฟักทองนี่ผมปลูกแตงกวานะครับบัดนี้แตงกวาของผมมันวายนะครับมันเบิดแล้ว เซาได้เก็บนะครับบัดนี้ แมงมีขาวนะครับจากสวนนั้นบินมาเข้าสวนฟักทองเลยนะครับก็เลยเฮ็ดให้ ฟักทองของผมนี่ มีปัญหานะครับมีปัญหาเร็วเพราะว่าเพลี้ยไฟเขาอยู่ไกลนะครับแมงมีขาวก็อยู่ไกล เข้าสวนเข้ามาได้เร็วนะครับป้องกันจั่งใดก็บ่ทัน เพราะว่า มันสวนมันไกลนะครับฉีดจั่งใดก็บ่หมดนะครับ ฉีดชุดนี้ตายนะครับชุดใหม่ก็บินมาคือเก่านะครับเพราะว่าสวนแตงกวามันไกลนะครับ แล้วก็ผมบ่ค่อยได้มีเวลาพ่นยานำนะครับเพราะว่า ซ้ำจะกลับมาจากการ ไปไถนาปั่นข้าวหว่านข้าวนี่นะครับก็ มืดแล้วนะครับก็เลยบ่ได้พ่นยาให้นะครับ บัดนี้ยอดของเขาก็ติดไวรัสหลายนะครับเลยพา เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับว่า สิเป็นจั่งใดนะครับนี่ผมได้ฉีดยาต้านไวรัสให้เขานะครับนี่ได้ยาตัวใหม่เข้ามานะครับ เป็นพวก ต้านยอดหงิกนี่ครับต้านไวรัสยอดหงิกบ่ให้ไปติดต้นใหม่นะครับต้นที่บ่เป็นก็ บ่เป็นนะครับ เพิ่งได้มานะครับก็เลยมาทดลองเบิ่งนะครับบ่ทันได้แจ้งให้ เอฟ ซี ทราบนะครับย้าน ยาบ่ได้ผลนะครับก็เลยอยากทดลองเบิ่งก่อนนะครับถ้าแม่น ได้ผลดีก็จั่ง สิบอกตัวยานะครับ นี่แต่ก่อนยอดของเขานี่สิบ่เป็นลักษณะนี้นะครับ พอผมเอายาตัวนั้นมาพ่นก็ ขึ้นดีขึ้นมา นิดนึงนะครับ นี่ฟักทองถ้าต้นเขาแค่แกนเขาสิเป็นแบบนะครับขอที่ทีนะครับ ขอที่ที บ่อยากเดินนะครับเป็นเป็นต้นแบบนี้นะครับต้นนั่งๆนะครับ ธรรมดาฟักทองเขาสิบ่เป็นจังซี่นะครับ ขอของเขาแต่ละขอนี่สิประมาณเกือบคืบมือหนึ่งนะครับ ความยาวของแต่ละขอนะครับนี่ นี่นะครับแต่ละแต่ละช่องนี่นะครับ สิยาวประมาณเกือบมือหนึ่งเกือบคืบมือนะครับเพราะว่าขอฟักทองนี่เขาสิยาวนะครับ นี่เขาเป็นลักษณะของต้นแค่แก่นนะครับนี่ เพราะว่าอากาศร้อน เขามา เกิดมาปลูกช่วงอากาศร้อนนะครับก็เลยเฮ็ดเป็น ลักษณะของฟักทองบ่ไปนะครับนี่นี่ครับขอสั้นๆเลยนะครับ ถ้าแม่นงามก็ บ่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าการแตกแขนงของเขานี่ น้ำลำต้นนี่สิบ่มีนะครับ สิมีแต่ยอดยอดใหญ่เลยนะครับ ถ้ามีแต่ยอดใหญ่ยอดหลักเลยนี่ ก็สิบ่ค่อยดีปานใดนะครับเพราะว่า ฟักทองนี่ ถึงแม้นว่าเขาสิ บ่ต้องการแหนงหลายนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องต้องมีแหน่จักหน่อยนะครับเพื่อว่าปรุงอาหารซอยกันนะครับ แต่ถ้า แตกตามแหนงเหงาจั่งซี้นะครับหลายๆนี่ก็บ่ดีนะครับให้มีแค่ ต้นหนึ่งให้มียอดใหญ่นะครับแล้วก็ยอดแหนงนี่ประมาณแหนงสองแหนงนี่พอดีนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นที่มัน ติดไวรัสนะครับ นี่ครับต้นที่เขาติดไวรัสเขาสิเป็นลักษณะแบบนั้น เป็นใบกบๆนะครับนี่ เพลี้ยไฟก็ไม่มีขาวนะครับดูดน้ำเลี้ยงใต้ใบของเขานะครับ ถ้าใบกบๆลักษณะนี้มีแต่ เพลี้ยไฟก็ไม่มีขาวนะครับ ใบนี้ดีนะครับนี่ใบนี้ดี ใบต้นนี้ก็ดีนะครับนี่ แต่ว่าเขาสิเป็นแค่นี้ครับ สิเป็นแค่ใบตัวนี้นะครับใบโกบ แล้วยอดของเขานี่สีขาวนะครับ ใบตัวนี้ก็สีขาว เป็นคล้ายๆแข็งกระด้างนะครับแบบนี้บ่ไปนะครับ แต่เขาเป็นลักษณะนี้แล้ว ยอดนี่อยู่แล้วนะครับ แม่นไปก็ไปแบบ หญ้าแบบบ่มีหน่วยนะครับไปแบบกูดๆนะครับ บ่มีดอกบ่มีหน่วย แม่เลยนะครับ เพราะว่า นี่ครับต้นหนึ่ง ส่งออกนอก <laughs> การเกษตรนี่ก็ ถ้าถ้าปลูก ถูกช่วงฤดูกาลนะครับก็ ดีไปนะครับนี่แหละก็ว่าผมบ่อยากลงนะครับช่วงเดือนเมษามันอากาศร้อนนะครับ ผมรู้แล้วครับว่าจะปลูกช่วงใดนะครับของฟักทองนี่ ช่วงหน้าร้อนนี่นะครับช่วงนี้ ผมปลูกครั้งนี้ผมรู้แล้วนะครับว่า ปีหน้าผมสิปลูกช่วงใดนะครับจั่งสิ จั่งสิถูกช่วงนะครับ แต่ว่านี่ก็ ท้อบ่ถอยนะครับเดี๋ยวสิสู้กันอีกอยู่ครับภายในปีนี้แหล้วครับนี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่อยู่ อาจจะเป็น เหรียญบักอื้อใหญ่ก็ได้นะครับอาจจะใช้เอาสี่สองหกมาปลูกก็ได้นะครับ ยอดของเขาต้นที่เขาสมบูรณ์เขาก็ดีอยู่เลยครับงามอยู่ แต่ว่า ผมเบิ่งจาก ปริมาณที่ ที่สิได้แล้วนะครับมันส่วนหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นเป็นหลายแห่งนะครับ ผมว่าสิพ่นยาก็บ่ได้พ่นเลยนะครับยาฆ่าหญ้าก็ได้ ต้นที่เป็นเขาสิหลายกว่านะครับ หลายกว่าต้นดี บัดนี้มาคิดเบิ่งแล้ว เปอร์เซ็นต์ที่ได้หน่อยนะครับก็เลย อาจจะไถถิ่มก็ได้นะครับไถถิ่มแล้วก็ ปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวประมาณอีก สองสามมื้อนะครับเดี๋ยวก็หูผล สิได้ไถบ่ได้ไถเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกนะครับ แต่ว่าตัวยาที่ใส่ก็ คิดว่าอาจจะได้ผลอยู่ เล็กน้อยนะครับ ได้ผลอยู่บ่หลายบ่บ่ดีเท่าที่ควรเพราะว่า นี่ยอดของเขาก็ กลับคืนมาดีอยู่น้อยหนึ่งนะครับตัวยาที่ผมใส่ ยาต้านไวรัสนะครับป้องกันไวรัส เพราะว่าพวกยาต้านไวรัสป้องกันไวรัสนี่ ต้องพ่นตั้งแต่ ก่อนที่ฟักทองบ่ทันมีปัญหานะครับคือว่า เกิดขึ้นมาได้ ใบจริงออกนะครับ ก็พ่นพ่นป้องกันเลยนะครับเพราะว่ายาป้องกันเขานี่ต้องพ่นตลอดนะครับบ่แม่นยารักษา ป้องกันนี่คือป้องกันแต่ก่อนบ่ทันเป็นนะครับถ้าเป็นแล้วนี่มาป้องกันนี่ ก็ต้นที่เป็นป้องกันบ่ได้นะครับ ต้นเป็นก็เป็นคือเก่านะครับก็มีแต่ ถอนถิ่มนะครับเพราะว่ายาต้านไวรัสนี่แทบสิบ่มี บอกง่ายๆก็บ่มีเลยแหละครับ ขนาดตามสวนเมลอนนี่ ที่เขาลงทุนหลายๆเป็นหลักแสนหลักล้านนี่ก็ยังบ่มียาป้องกันนะครับบ่มียาบ่มียารักษา มีแต่ยาป้องกันนะครับถ้าเป็นโรคของไวรัส ทางที่ดีคือป้องกันไว้นะครับ คือผมนี่ปลูกปลูกบ่ได้ปลูกได้แต่ว่าหากรักษาบ่ได้นะครับ เพราะว่าผู้ที่รักษานี่บ่อยู่นะครับ ผู้ที่รักษาไปนำรถไถนะครับ ซ้ำสิโง่มากก็เดึกแล้วนะครับ เมื่อยแล้วก็บ่ได้เข้ามาพ่นยาให้เขานะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมสิปลูกใหม่นะครับ เพราะว่ารู้ช่วงของการปลูกฟักทองแล้วนะครับ ช่วง ช่วงนี้นะครับ ช่วงพฤษภานี่นะครับ ช่วงผมปลูกเมษาเนี่ยมันยังร้อนแรงนะครับ เดี๋ยวปีหน้าสิแก้มือใหม่ แต่ว่า แต่ว่าผมสิแก้มือในปีนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิซ้อมเบิ่งอีกสามมื้อ ถ้าบ่ดีเดี๋ยวผมสิไถถิ่มแล้วก็สิลง ลงใหม่คือเก่านะครับ ลงฟักทอง ก็เลยมาพา เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับว่าฟักทองนี่ที่ผมปลูกไว้นี่ยอดของเขาติดไวรัสนะครับ ต้นดีต้นบ่ต้นดีก็ดีนะครับ ต้นที่ติดไวรัสก็หลายนะครับ ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ มาเลาะเบิ่งตามที่เบิ่งนี่ก็บ่บ่บ่ดีใจนะครับบ่พอใจปานใดเพราะว่าผลผลิตยอดที่ดีมันแค่ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาเบิ่งยอดฟักทองนะครับต้นที่ติดไวรัสกับต้นที่บ่ติดนะครับต้นที่บ่ติดนี่น้อยกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวประมาณอีก สองสาม มื้อนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าสิได้ไถถิ่มหรือบ่ได้ไถนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ เอฟ ซี ติดตามรับชมนะครับ แก้มือใหม่ได้นะครับ เพราะว่าผิดพลาดนี่ก็ต้องผิดพลาดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอากาศเขาบ่ให้นะครับ อากาศเขาร้อน แล้วก็บ่มีเวลาพ่นยานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม